ฮัลโหลฮัลโหลชาวอุบลรู้ยัง คือตอนนี้เขามีงาน Animal on Tour at Sunee ที่บอกได้เลยว่าห้ามพลาด งานจะอยู่ชั้น 4 ห้าง Sunee Tower เลย งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 6 ตุลา 2567 ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มกันเลยค่ะ เชิญชวนผู้ปกครองน้องๆ หนูๆ มาผจญภัยชมสัตว์ป่าบนตึกกันได้นะคะปิดเทอมนี้รับรองว่าน้องๆ จะไม่เหงาอีกต่อไป เพราะที่นี่มีทั้งความสนุกตื่นเต้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกเพียบเลย เชิญมาแวะเช็คอินโซนต่างๆ ภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นโซนให้นมแพะ โซนขี่ม้าไทยสุดหรรษา โซนกิจกรรมแจกไข่อินทรีย์ฟรี เพียงถ่ายรูปและเช็คอินภายในงาน ก็รับไปเลยไข่ไก่อารมณ์ดีสดๆจากฟาร์มมาต่อกันที่โซนฝูงปลาน้ำจืดแสนน่ารักจัดมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟปลาทองตัวใหญ่ไซส์ big ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นยกทัพมาอวดความสวยงามถึงอุบลเลย มีบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างบ่อปลาทุกระบบด้วยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสัตว์ป่านานาชนิดที่รวบรวมมาให้ชมกันแบบจัดเต็ม ถือว่าเป็นการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆได้อย่างดีเลย เชิญชวนผู้ปกครองพาน้องๆมาผจญภัยกันเยอะๆนะคะทั้งร่วมลุ้นของรางวัลอีกมากมายจากทาง Sunee Tower งานดีๆที่จะพาทุกคนไปเพลิดเพลินกับความน่ารักของสัตว์ป่านานาชนิดมีที่นี่ที่เดียว Animal on Tour at Sunee อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ